สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิป EP ที่ 253 ประเด็นสาระในคลิปนี้ก็คงมาจากกรณีคำถามจากพี่น้องเกษตรกรนะครับ ในส่วนของผู้ปลูกลำไยผมก็ต้องนำเรียนนะครับว่าลำไยยังเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญและก็ยังเป็นพืชที่ก่อให้เกิดรายได้ แต่ว่าในส่วนหนึ่งเนี่ยในช่วงระยะหลายปีที่ผ่านมาเราอาจจะพบลักษณะของการตลาดเพื่อการส่งออกลำไยนี่เป็นภาพลบ ประเด็นหลักส่วนใหญ่แล้วเป็นเรื่องของคุณภาพ คุณภาพของลำไยที่ไม่ได้มาตรฐานนั้นก็จะเกิดจากสภาพของ สิ่งแวดล้อมความสมบูรณ์ มาตรฐานของการส่งออกที่ไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่นในฤดูกาลของปีที่ผ่านมา ถ้าเราจะพูดถึงลำไยในปีที่ผ่านมา สถานะของลำไยนั้นบางช่วงหรือบางรุ่น ปรากฏว่าคุณภาพไม่ได้ตามเบอร์ตั้งแต่เบอร์ทองเบอร์0เบอร์1เบอร์2เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วลำไยที่เป็นผลเลขเบอร์3เขาจะปัดทิ้งจะไม่เอา สาเหตุที่เป็นตัวที่ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงตรงนี้คืออุณหภูมิที่หนาวเย็น นั่นคือประเด็นแต่ว่าพอหลังจากนั้นเราก็จะพบว่ามีอยู่ช่วงหนึ่ง ราคาลำไยก็ปรับตัวดีดสูงขึ้นมากจากผู้ที่เคยเหมาไว้35 บาทก็จะได้รับ ผู้ซื้อหรือบริษัทผู้ส่งออกหรือผู้รวบรวมก็จะให้เป็น40 บาท45 บาทคือบวกขึ้นไปให้อีก ก็แสดงถึงว่าสถานะของลำไยในชุดนี้คือชุดที่จะเก็บเกี่ยวอยู่ในเดือนมีนาคม หรือเดือนเมษายนถ้าเราจะพูดถึงภาษาชาวลำไยก็เรียกว่าลำไยในฤดูร้อน หรือลำไยในฤดูแล้งนั่นหมายความว่าการทำสารลำไยนั้นจะอยู่ที่เดือนสิงหา ถ้าเราทำไม่ทันจริงๆช่วงสุดท้ายก็คือเดือนกันยายน เป็นเดือนที่เราจะมีการทำสารชุดสุดท้ายเพราะด้วยเหตุผลว่าสภาพใบไม่พร้อมเพราะฉะนั้นคำถามจากพี่น้องเกษตรกรก็ถามว่าแล้ว ถ้าจะทำสารในปีนี้เนี่ย เราควรจะทำหรือไม่และควรจะดำเนินการอย่างไรในเรื่องของการตลาด ผมสรุปให้เป็นประเด็นตรงนี้ก่อนขออนุญาตนำเรียนนะครับว่าปัญหา ที่จะเกิดขึ้นในปีนี้ ประการแรก สิ่งที่เราเข้าใจครับเมื่อลำไยทำสารเดือนกันยาตุลาพฤศจิกา ในช่วงของเดือนธันวามกราคมปีนี้เนี่ย จะแตกต่างจากปีที่ผ่านมาปีที่ผ่านมานั้นมีอากาศหนาวเย็นถึง3ครั้งหรือ3ระลอก นั่นหมายความว่าผลลำไยชะงักการเจริญเติบโตไม่โตตามปกติ แต่สำหรับปีนี้พอเราไปติดตามการพยากรณ์หรือการคาดหมายลักษณะอากาศพบว่า อุณหภูมิในปีนี้จะไม่หนาวเย็นเหมือนในปีที่ผ่านมา นี่คือสิ่งหนึ่งที่จะเป็นตัวช่วยนะครับให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้ที่ทำสารลำไยในชุดนี้คือชุดสิงหากันยาเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบจากภัยหนาว แต่ สิ่งหนึ่งที่เราจะได้รับผลกระทบเมื่อภัยหนาวเราไม่พบสิ่งที่สำคัญก็คือความร้อนความแห้งแล้งที่จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น คำตอบผมในลำดับแรกก็คือถ้าท่านคิดจะทำสารที่จะขายอยู่ในเดือนมีนาหรือเดือนเมษาก็ตาม สิ่งที่ท่านจะต้องมองเป็นลำดับแรกก็คือเรื่องของปริมาณน้ำ ถ้า ปี การผลิตนี้ เรามีน้ำเพียงพอ ส่วนต่างของราคาลำไยนั้นท่านได้รับแน่นอนครับ ก็คือราคานั้นดีแน่นอน เพราะว่าลำไยเป็นพืชส่งออก เหตุผล ถ้าเรามีน้ำเพียงพอ ดังนั้น ถ้าเราจะตัดสินใจในเวลานี้นะครับกับการทำสารของลำไยในเดือนกันยายนเราก็คงจะทำได้เพียงแต่ว่า เราก็จะมีระบบของการทำสาร ในรายละเอียดต่อไปแต่อยากจะให้เห็นภาพก่อนว่า สรุปคือในปีการผลิตนี้ ราคาการตลาดในช่วงของมีนาเมษายนเนี่ยสถานะราคาของลำไยก็ยังคงเป็นปกติดีอยู่เหมือนปีที่ผ่านมา ปีที่ผ่านมานั้นก็บอกแล้วครับว่ามีราคาบวกให้แต่ที่เสียหายในปีที่ผ่านมามันเกิดจากสภาวะของ อากาศที่หนาวเย็นเท่านั้นปีนี้เราจะไม่ค่อยพบอากาศหนาวเย็น ประการต่อมาครับในเรื่องของการตัดสินใจทำสาร เราก็จะต้องเข้าใจว่าในการทำสารของลำไยนั้นเราทำได้ถึง4วิธี วิธีที่1ก็คือราดทางดิน วิธีที่2ก็คือการพ่นสารทางใบ วิธีที่3ก็คือการ พ่นสารทางใบ อย่างเดียว วิธีที่4คือการพ่นทางใบอย่างเดียวแต่ ให้เข้าใจอย่างนี้ว่า วิธีการที่1คือการลาดทางดินและพ่นทางใบนะครับอันนี้เป็นวิธีการที่1คือใช้ในอัตราสูงลาดหนัก วิธีที่2ก็คือการลาดทางดินและก็พ่นทางใบร่วมกันเป็นวิธีที่นิยมมาก ในทุกๆสวน ส่วนในวิธีที่3และที่4เป็นการพ่นทางใบซึ่งจะมีการพ่น3ครั้งกลับ5ครั้ง ในส่วนของการใช้สารลำไยนั้นเราก็จะมีโพแทสเซียมคลอเรตหรือโซเดียมคลอเรต ซึ่งในเวลานี้เนี่ยเราก็จะพ่นทางใบเป็นหลัก การที่เราทำสารลำไยใน ส่วนของใบแก่ คือลำไยตอนนี้มันใบแก่ ฉะนั้นก็จะมีส่วนประกอบคือสารลำไยอาจจะเป็นโพแทสเซียมคลอเรตหรือโซเดียมคลอเรตที่อัตรา 300 กรัม ร่วมกับในส่วนของปุ๋ย โพแทสเซียมไนเตรตอย่างเช่นมามิโกร 13 0 46 ที่อัตรา 200 กรัมถึง 300 กรัม หลังจากนั้นก็อาจจะเติมในส่วนของ humic acid หรือจะเติมในส่วนของตัวแคลเซียมโบรอนอะไรก็ตาม คือปัจจัยตัวอื่นนั้นเสริมได้ครับ และเราก็จะพ่นทางใบประมาณ 3 ครั้ง ในระยะ 3 ครั้งก็จะห่างกันประมาณ 5 วันโดยประมาณ นี่ก็คือการทำสารพ่นไปที่ลำไย หมายความว่าเรามีส่วนที่จะส่งเสริมการออกดอกไปในตัว ส่วนในกรณีถ้าเรามีลำไยที่ใบยังไม่แก่พอ อาจจะเป็นใบอ่อนปน เราก็สามารถที่จะเลือกการใช้สารลำไยก็คือโพแทสเซียมคลอเรตหรือโซเดียมคลอเรตในอัตรา 200 กรัม ร่วมกับในส่วนของไทโอยูเรียก็ได้นะครับ หรือ ถ้าเป็นไทโอยูเรียก็คือ 200 กรัมต่อน้ำ 200 ลิตร ในขณะเดียวกันเนื่องจากมันเป็นช่วงปลายฤดูแล้วเราก็จะบวกกับโพแทสเซียมไนเตรต 13 0 46 200 กรัม เราอาจจะมีในส่วนของฮิวมิกมีตัวแคลเซียมโบรอนอย่างเช่นโนลิสร่วมกับไปในครั้งเดียวกัน เพราะฉะนั้น ผมย้ำว่าถ้าเราทำสารลำไยในเดือนอื่น เราอาจไม่จำเป็นที่จะต้องใส่แบบนี้แต่เนื่องจากนี่เป็นเดือนกันยายนเป็นช่วงของปลายฤดูของการทำสารเราก็จะใช้ปัจจัยเหล่านี้ร่วมกัน แล้วก็ทำการพ่น 4-5 ครั้งติดต่อกันทุก3 วัน 3 วันเราก็จะพ่น1 ครั้ง 3 วันก็รวม 5 ครั้ง ในกรณีเช่นนี้หลังจากที่เราพ่นครบลำไยก็สามารถที่จะออกดอกได้ เพราะฉะนั้นท่านอาจจะสงสัยในประเด็นที่ว่าทำไมเราจะต้องใช้ปัจจัยตัวอื่นมาร่วม นี่คือประเด็นเฉพาะเงื่อนไขที่เราทำสารในเดือนกันยายนเพราะเป็นช่วงปลายฤดู หลังจากที่เราทำสารครบเสร็จ คือจะพ่น3 ครั้งหรือจะพ่น5 ครั้งก็แล้วแต่ท้ายสุดเนี่ยครบกำหนดของเขาก็คือประมาณ18 วัน 15 วันถึง 18 วัน เราก็จะเข้าสู่กระบวนการต่อเลยนะครับก็คือการชักนำให้ออกดอก ในกระบวนการชักนำให้ออกดอกนั้นเราก็จะใช้เลือกใช้ปุ๋ยสูตรใดก็ได้ครับจะเป็น73 34 หรือ 12 27 23 ครับ หรือจะเป็น นูเทคซูเปอร์เค สารสกัดจากสาหร่ายพลังงานในรูปของกรดอะมิโนอันนี้จำเป็นคือในแต่ละผลิตภัณฑ์อย่างเช่นตัวสปีดบูมของเจียไต TK Booster ของทีมเกษตรเซเนกัน 2,000 ของเอราวัณนะครับสาหร่าย เกอร์มาพลัส จากในส่วนของบริษัทโซตัสและก็สาหร่ายต่างๆส่วนในด้านของแคลเซียมโบรอนก็จะมีนูริสเป็นของเจียไตมี TKC นะครับของทีมเกษตรมีโฟแมกแคลเซียมโบรอน 400 นี่คือการยกตัวอย่างไซโฟแคล หรือผลิตภัณฑ์ต่างๆในส่วนของตัวกรดอะมิโนนะครับท่านก็สามารถที่จะใช้ได้อย่างทุกๆบริษัท และก็ในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์ต่างๆโดยในส่วนของการพ่นนั้น เราจะทำการพ่น 5-7 วันในการส่งเสริมการออกดอก ผมเรียนย้ำว่าจากวันที่ 18 ไปถึงวันที่ 35 หลังจากมีการให้สาร เราจะประสบความสำเร็จสูงในการออกดอกของลำไยแต่ถ้าเกิน 35 วันไปแล้ว โอกาสของการออกดอกของลำไยก็จะเริ่มลดลงเพราะว่าช่วงที่สารที่เราให้เข้าไปทั้งหมดเนี่ยจะมีประสิทธิภาพสูงสุด ก็อยู่แค่ในส่วนของระยะเวลาแค่เพียง 35 วันสูงสุดจริงๆคือวันที่ 28 นะครับนี่คือรายละเอียดเพราะฉะนั้น จึงย้ำในช่วงท้ายคลิปตรงนี้ในคำถามที่ว่าถ้าเราจะทำสารลำไยในปีนี้ เวลานี้เดือนกันยายนทำได้หรือไม่ทำได้ครับ และก็ในส่วนของที่2ก็คือ เงื่อนไข ปีนี้ เราจะไม่พบกับอากาศหนาวเย็น แต่เราจะไปพบกับภาวะอากาศร้อนแห้งแล้งเพราะฉะนั้นเราต้องมีน้ำเพียงพอ ในส่วนของเทคนิคการให้สารลำไยในเดือนกันยายนนั้นเราจะใช้ร่วมกับปัจจัยอื่น คือไม่ใช่แค่สารลำไยหรือ แค่ไทโอยูเรียหรือว่าโพแทสเซียมไนเตรตอย่างเดียวเราจะใช้ปัจจัยเชิงสะสมพร้อมกันไปตามที่พี่น้องเกษตรกรมีอยู่ และภายใต้เงื่อนไขคือพ่นให้ได้3ครั้งหรือ5ครั้งก็ตามหลังจากนั้นเมื่อพ่นไปแล้ว18วันเราก็เข้าสู่กระบวนการชักนำให้ออกดอกต่อไปจนถึงครบ35วันเราก็จะประสบความสำเร็จและลำไยในปีการผลิตนี้ในช่วงเดือนมีนาคมหรือเดือนเมษายนสถานะการตลาดก็ยังคงโดดเด่นชัดเจนเหมือนกับเช่นในปีที่ผ่านมานี่คือคำตอบในคลิปนี้